รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมนะ ก็วันนี้ผมอาจจะตื่นมาหน่อยนะครับผมนะ ตอนนี้เป็นตอนเช้าเลยนะครับ นี่ครับ มองอะไรไม่เห็นเลยนะ อันนี้คือเป็นเวลา ตี 5ก็จะ6 โมงแล้วนะครับ นี่ครับ ดูสภาพบ้าน มองอะไรไม่เห็นเลย นะ นี่คือผมอยู่ในบ้าน โอเคครับ สวัสดี อยู่กับผม Sound Tech Studio Production Thailand แล้ววันนี้ผมจะมาทำอะไรรู้ไหมครับ เห็นแสงไฟนั่นไหม นึกว่าเป็น อะไร อันนี้คือเสาไฟนะครับผม เสาไฟสองทางของหมู่บ้านผมเองนะครับนะ แล้วก็มีภูเขาลูกนู้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตอน6 โมงแลงนะครับนะ อันนี้คือตอน6 โมงเช้าเลยนะครับนะ ก็คือว่าผมก็เลย มาเปลี่ยนบรรยากาศถ่ายหลังบ้านหน่อยนะครับ นี่ครับมองไม่เห็นเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะมืดนิดนึง แต่ว่าท้องฟ้ามันเริ่ม จะสว่างขึ้นก็ค่อยสว่างตามเวลานะครับนะ มันไม่ค่อยใช่สุริยุปราคานะครับนะ อันนี้เมื่อคืนนี้ที่ผมเขียนแปลกๆนี่ก็คือว่า ไฟนะครับ ไฟไหม้ภูเขาเนาะ นี่ แต่ตอนนี้ดับไปแล้วนะครับ ดับไปแล้ว นะ ถ้ามีควันขึ้นก็แสดงว่ามีอยู่ นะครับ อันนี้คือผมจะมาทำอะไรรู้ไหมครับ ก็เดี๋ยวผมก็ มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้านิดนึงนะครับนะ เช้านี้อากาศสดชื่นสดใสมากเลยนะครับ นี่ครับ มันไม่ค่อยได้มีอะไรมากเลยนะครับ ในช่วงเช้านี้ นะ คือว่ากลางคืนนี่ทั้งคืนผมทำคลิปไปประมาณ 2-3 คืนตัดต่อวิดีโอบ้างนั่นแหละนะ แม้กระทั่งผมตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้นะ ก็คือว่าโอ้โห ไม่ได้หลับทั้งคืนเลย ก็คือว่าตอนแลงนี่ผมหลับไปประมาณสัก บ่ายโมงถึงบ่ายสาม บ่ายสามก็มาหลับต่อ4 โมง แล้วพอมาตื่นอีกที5 โมงเย็นนะครับนะ นี่ครับ มันจะเป็นช่วงเช้าหน่อยนะครับ อันนี้คือหมานะครับนะ นี่ เห็นหมา2 ตัวไหม วิ่งหนีนะครับ เห็นเลนตามไหม โคตรน่ากลัวเลย ดูดูดู ไม่ทันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะสวยนิดนึงนะครับ แต่มองไม่เห็นเลยนะครับ มันมีเสียงนี้มาข้างหลังอยู่นะ ก็ตอน6 โมงเช้าเนี่ยมันก็เย็นอยู่นะ มันก็สบายอยู่นะครับนะ อันนี้คือถ้าคราวต่อไปนี่ถ้าเกิด เช้าแบบนี้อีกคือผมจะไม่ถ่ายอีกแล้วนะครับนะ ก็คือว่า ผมทำได้แค่คลิปเดียวนะครับนะ กับบรรยากาศของผมตอนนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มสว่างขึ้นแล้วนะครับ ในสเต็ปหนึ่งนะครับ โอเค เจอกันใหม่ ในตอนเช้าครับผม สวัสดีครับ คือหลังบ้านนะครับนะ อันนี้คือถนนใหญ่นะครับ มีไฟ สองทาง หลายต้นเลยนะครับ อันนี้บนท้องฟ้านะครับนะ ท้องฟ้านี่สดใสมากเลยนะครับ นะ